เจาะลึกตัวอย่างตอนที่ 175 ของมหาศึกล้างพิภพ หลัวเฟิงตัดสินโทษตระกูล ก่อนเข้าสู่การฝึกในนครโกลหน และหลัวเฟิงที่ฝากตัวเป็นศิษย์ของเจ้าแห่งนครโกลหน ก่อนอื่นเลยต้องขอชื่นชมงานโมเดลจากสตูดิโอเสียนจีกันก่อน เพราะตอนที่ 174 ที่ผ่านมา แฟนๆ ต่างแห่กันชื่นชมว่างานภาพของมหาศึกล้างพิภพนี่เต็ม10ไม่หัก แม้แต่ตัวละครประกอบที่โผล่มาไม่กี่วิ ก็ยังละเอียดเนียบ ไม่ใช้โมเดลซ้ำแบบขอไปที ตัวประกอบอย่างจี้วี่โน่ที่โผล่มาตอนเปิดก็ยังปังกว่าเจ้าดาบน้อยของเรื่องฝั่งตรงข้ามอีก นั่นแหละถึงได้บอกว่าหลัวเฟิงของเราถึงได้ถูกยกให้เป็นพระเอกที่เหมือนเซียวเฟิงมากที่สุดในวงการอนิเมะสายบู๊ มันไม่ใช่แค่บังเอิญหรอกนะ เข้าเรื่องกันเลย ช่วงนี้หลัวเฟิงกำลังทำภารกิจวงแหวนลำดับที่ 4 กลับไปยังดาวเฉียนอูในกาแล็กซี่ทางช้างเผือก เพื่อตัดสินโทษ สมาชิก